สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้น้องจะพามาทำเค้กโรลนะคะ ไส้เนยเค็มทำง่ายๆ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็จะมาตีไข่กับน้ำตาลให้ขึ้นฟูนะคะ จากนั้นน้องก็สิใส่แป้งสาลี ผงโกโก้คอกโกเนาะจ้ะภาษา sweden เอิ้นแล้วก็ผงฟู จากนั้นเราก็ตีส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ จากนั้นเราก็จะมาเทลงถาดนะคะ ถาดความกว้าง 30 คูณ 40 เซนติเมตรนะคะ เราก็จะเกลี่ยแบบนี้นะคะ ให้ทั่วถาดแบบนี้ จากนั้นเราก็จะนำไปอบในไฟบนล่าง 250 องศา 5 นาทีนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอามาพักใส่ตะแกรงไว้แบบนี้นะคะ เพื่อรอให้เย็น ระหว่างรอเราก็ไปทำไส้ค่ะ ก็จะตีเนยให้แตกนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลไอซิ่ง แล้วก็ผงวานิลา แล้วจากนั้นก็ตีให้เข้ากันนี่ค่ะ จนเนื้อเนียนแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็ไปทาเกลี่ยลงแผ่นเค้กของเรานะคะ แบบนี้นะคะ เกลี่ยให้ทั่วเลยนะคะ ค่อยๆเกลี่ยไปแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาทำการม้วนเค้กโรลของเรานะคะ ส่วนผสมทุกอย่างน้องลงไว้ให้ในคอมเมนต์นะคะ ค่ะ เสร็จแบบนี้แล้ว เราก็จะแรปใส่พลาสติกเอาไปใส่ตู้เย็นไว้ 1 ชั่วโมงนะคะ ให้เขาเซตตัว ผ่านไป 1 ชั่วโมงแล้วน้องจะมาตัดนะคะ ตัดเสิร์ฟ นี่ค่ะ หน้าตาก็จะได้แบบนี้ แล้วเราก็จะหั่นชิ้นแล้วแต่ความชอบหนาบางตามทุกคนชอบเลยนะคะ เพื่อนๆคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามน้องนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะ ปีนี้น้องจะพาไปเก็บเห็ดทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ น้องกลับมาทำช่อง YouTube เหมือนเดิมแล้วค่ะ นี่ค่ะ หน้าตาของเขา มันอร่อยจริงๆนะคะ ทุกคนให้ไปลองทำกันนะคะ ไม่ได้ยากเลยสำหรับวันนี้น้องก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน